หยีภาษาจีนนะคะ จะมีในส่วนของตัวเพี้ยนผังปุโสเตียน แล้วก็ในส่วนของตัว ขึ้นไปตรงนี้แต่ละเส้นจะมีชื่อของเขานะคะ แต่ละตัวตรงนี้ฮั่นหยี ในภาษาจีนจะมีในส่วนของตัว ย่อ แล้วก็ตัวเต็ม นะคะเราไปเจอตัวภาษาจีนเราอยากรู้ว่าแปลว่าอะไรนะคะ สามารถใช้แอปพลิเคชันง่ายๆ ก็คือ Google Translate Application อันนี้คือ basic ที่สุดนะคะ เป็นพื้นฐานเลยนะคะ แต่ว่าการที่เราจะใช้ Google Translate Application ได้ สิ่งที่เราจะต้องได้ในภาษาจีนก็คือในส่วนของเสียง เสียงภาษาจีนจะเรียกว่าสัทธาอักษร ในส่วนของตัวการเขียนนะคะ ครูปุ้ยจะบรรจุเรื่องของการเขียนอยู่ในบทศัพท์แล้วกันนะคะครูปุ้ยแบ่งภาษาจีนเป็น3เซต นะคะ ตรงนี้เราจะยังไม่เน้นเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าสำหรับคนใหม่ที่มันยังไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ ก็จะใช้ในส่วนของเสียงกับในส่วนของการเขียนเป็นหลัก เพื่อที่จะไปหาความหมายศัพท์นะคะ การที่จะเขียนแต่ละตัวได้นะคะ บทเรียนที่จะรองรับก็คือบทเรียนเล่นเส้นนะคะ จะรองรับในตรงนี้ได้ เรามาเขียนฮั่นวีกัน นี่นะคะ หลักการบทเรียนเล่นเส้นเลยก็จะบอกเลยว่าภาษาจีนให้แบ่งสมมาตรแบบนี้ แล้วเราก็จะสามารถเรียนแบบเขียนตามได้ อย่างตัวฮั่นใช่ไหมคะ เตี่ยน เตี่ยน นะคะ ตัวนี้ เอามา ได้ไหม ต่อมา คำว่าอุย เราจะแบ่งสมมาตรตัวอุย แล้วเราก็เขียนตาม ได้ไหมคะ เราลองเขียนโดยที่ไม่มีเส้นดูนะคะ ตรงนี้ก็ฝึกคัดไปก่อนอย่างน้อย 200 ซ้ำนะคะ จะจำตัวนี้ได้ ต่อมาในส่วนของจีนตัวเต็มนะคะ จะเรียกว่าฝันถี่จื่อ นะคะ ฝันถี่จื่อ ตัวย่อเรียกว่าเจียนถี่จื่อ ฝันถี่จื่อก็จะใช้เหมือนกันนะคะ หลักการก็คือการเขียน เราจะดูสมมาตรเป็นหลัก มันจะมีวิธีสังเกตอยู่นะคะ ฝันถี่จื้อ เจียนถี่จื้อ เห็นไหมคะว่าตัวนี้เปลี่ยนไป คำว่าอุย ฮั่นเขียนเหมือนกัน อ๋อ ฮั่นเขียนต่างกันนะ อันนี้คือเจียนถี่จื้อ ฮั่นฝันถี่จื้อเขียนยังไงทุกคนลองเม้นมานะคะ เอาดิ ฮั่นอุย โอเค บางตัวก็คือเปลี่ยนแค่รูปตัวข้างหน้า ข้างหน้านี้เขาเรียกว่าเพียนผังปู้โส นะคะ ก็คือตัวคำข้างที่จะแยกหมวดคำได้ มันจะเป็นการเทคนิคการจำศัพท์ ในระดับหนึ่งนะคะ จะสามารถเข้าไปเรียนในบทเรียนคำศัพท์ได้บทเรียนละ 2,000 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นหมวดนะคะ หมวดเซต เซตหนึ่งสัทอักษรจะมีอยู่7บทสัทอักษรจะมีอะไรมั่งนะคะในส่วนของตัวนี้ที่สอนเรื่องของ พินอินแล้วก็จู้อินนะคะปกติตัวนี้เป็นอักษรรูปภาพเราอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคะเราจะทำยังไงให้หาคำความหมายของภาษาจีนเหล่านี้ได้นะคะเราก็จะต้องมองออกก่อนว่าตัวนี้เป็นจีนตัวเต็มหรือจีนตัวย่อนะคะ จีนตัวเต็มหรือจีนตัวย่อเพื่อที่จะ มันจะแปลงร่างรูปร่างหน้าตาได้ซึ่งการที่จะมองก็คือแนะนำว่าถ้าใครเรียนจีนตัวเต็มจีนตัวย่ออยากให้เรียนสัมพันธ์กันถ้าเขาบอกว่าอันนี้คือย่อเขียนแบบนี้เต็มเขียนยังไงเราจะเริ่มจำหน้าตามันได้นะคะอ่ะต่อมาเวลาเรียนภาษาจีนให้ดูไปด้วยแล้วก็ให้สะกดไปด้วยนะคะออกเสียงไปด้วย เฮอก็คือตัวฮอนฮูกอันก็คือสระอัน ชุยอินก็คือเสียง ไม้โทนะคะฮั่นหันฮั่นตรงนี้ผันแบบคัดจีนเคอปุ้ยนะคะอยากรู้ว่าผันแบบคัดจีนเคอปุ้ยคือผันยังไงเข้าไปติดตามไลฟ์ได้นะคะทุกสัปดาห์จะมีไลฟ์อยู่นะคะ อ่ะต่อมาจะไปดูช่วงไลฟ์ก็จะอยู่ที่เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง ถึง 3 ทุ่มประมาณนี้ นะคะช่วงไลฟ์ ลองดูจะเป็นวันไหนก็ไปติดตามดูได้นะคะ ในช่วงไลฟ์ก็จะมีในส่วนของบทเรียนภาษาจีนที่มีแถมเทมเป้แถมสินค้าในเครือบริษัทเคอปุ้ยจำกัดด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะเราไปดูในส่วนของตัว ส่วนใหญ่อะถ้าตัวย่อใช่ไหมคะเขาจะใช้พินอินสะกดถ้าตัวเต็มเขาจะใช้จูอินสะกดถ้าเป็นจีนตัวเต็มนะคะตัวนี้ก็คือตัวเฮอ อัน ชุยอินไมโทนะคะแล้วเราจะทราบได้ยังไงว่าตัวเหล่านี้มันคืออะไรทำไมถึงแปลงร่างเป็นภาษาไทยได้แบบนี้นะคะเราก็จะใช้หนังสือที่เข้ามาช่วยก็คือสมุดคัดจูอิน แล้วก็ HKT ที่เป็นของครูปุ้มปุ้ยเขียนเองนะคะตรงนี้จะมีในส่วนของ ตัวพินอินกำหนดไว้ให้ นะคะเขาจะเขียนมาอย่างนี้เลยปพมฟ เราจะเขียนได้ขนาดนี้คือเราจะต้องใช้หลักการมันจะมีเทคนิคการจำตรงนี้จะอยู่ในบทเรียนจู้อินบทเรียนพินอินนะคะแล้วก็วิธีการสะกดพอเราได้ตัวพยัญชนะ21ตัวใช่ไหมคะมันจะมีสระเดี่ยวอีก12ตัวก็คือตัวนี้ e u v นี่เป็นสระพิเศษนะเป็นได้ทั้งพยัญชนะและสระนะคะ อ่ะต่อมา เอาเท่านี้ก่อนนะใครสนใจก็ทักไปนี่เลยมันจะมีบทเรียนเซตสัทอักษรบทเรียน Google Translate Application บทเรียนเล่นเส้น @456mbexu คัดจีนคือปุ้ยคุณปุ้ยใจเจียน